ปกติอ่วมนี่เล่นการ์ดต่ำปะ
การ์ดต่ำนะครับก็ใช่ครับส่วนใหญ่
อืม คือมันมีข้อดียังไงบ้างอ่วมบอก
มันไม่ต้องยกการเยอะครับ
อธิบาย
ก็แล้วแต่ความถนัดคนครับ
ทำให้ balance มันดีขึ้นไหม
ก็มันเป็นแล้วแต่ความถนัดคนครับบางคนเขาชอบใช่ครับผมมันช่วยหลอกล่อเราก็
หรือว่ามันหลอกล่อ
เล่นไหลฟรีๆไป
คือมันทำให้คู่ต่อสู้แบบอยากจะเล็งหน้ามากขึ้นปะ
ใช่ครับผมใช่
แล้วอ่วมปกตินี่อ่วมในสไตล์แบบการ์ดต่ำไหม
ก็ปกติก็การ์ดต่ำครับพี่
อ๋อแล้ว
เป็นมวยมั่นใจสายตาครับ
ถ้ามวยการ์ดต่ำนี่คือ footwork ดีสายตาดีใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วอ่วมมีแนะนำไหมบางคนบอกว่าชอบใช้การ์ดต่ำ
มีครับผมมีแนะนำครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเป็นลูกการ์ดต่ำ
เทคนิคอะไร อืม
การ์ดเราอย่างนี้เราเราใช้ไหล่เล่นครับ ใช้
อ๋อ
ไหล่ฟรีๆหลอกล่อคู่ต่อสู้ไป ขยับ
head movement นี่ต้องตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ครับผมครับผม
คือบิดไปมาตลอด
และลูกที่ป้องกันตัวดีที่สุดสำหรับมวยสไตล์นี้ก็คือแย็บเลยครับมันเล่นหมัดหน้าจริงๆ ถ้าเกิดเราใช้การ์ดต่ำเนี่ย
อืม
ลูกที่เราป้องกันได้ดีที่สุดก็คือแย็บ
ออกการ์ดต่ำแล้วก็ยับคู่ต่อสู้เอาเลย
ใช่ครับผม
อ๋อ
เล่นหมัดหน้าเก่งๆครับ
การ์ดต่ำนี่เวลายับไปเนี่ยคู่ต่อสู้มันจะมองยากกว่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้ว set up อะไรเงี้ยผมมีแบบสักอันหนึ่งไหมที่ว่าชอบใช้อ่ะ
มีครับผม
ขอสักอันหนึ่ง
ก็เป็นลูก
เด็ด
หนึ่งสองปุ๊บเราขยับออกมาขยับ
ๆอ่าสอง
แย็บอัปเปอร์คัต
คือการ์ดต่ำก่อนแล้วก็หนึ่งสองปุ๊บถอยออกมา
ใช่ครับแล้วเราก็ขยับให้เขาให้เขาเดินเข้ามา ให้เราเขาเดินเข้ามาเราก็แย็บเข้าไป เข้าไปที่อัพ
อืม
อัพตรงท้องครับผม ปึ๊บหนึ่งสองปุ๊บขยับตั้งตั้ง step step ออก
อ่า
แล้วขยับ แย็บอัปเปอร์คัตครับผม
คือเวลาเข้าชุดหนึ่งเนี่ยควรจะออกมาก่อนถูกไหมเพราะคู่ต่อสู้จะสวนมาเลย
ใช่ครับถ้าเกิดเราออก ครับผม
ออกมาก็พ้น
เวลาเราออกออกไปชุดก็คือเราต่อยเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ออกออกให้ไวครับ
อ๋อ